สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เรามาต่อกันด้วยเรื่องการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ โดยที่คุณครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนเหมือนเดิมนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เริ่มที่คอร์สที่2นะคะ ก็คือบทที่3 เขาวงกตแล้วก็บทที่4 ศิลปินนะคะ ซึ่งเป็นบทที่เป็นการเขียนโปรแกรมง่ายๆ ในเรื่องการจัดลำดับนะคะ นักเรียนก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่ครูส่งให้เลยนะคะ หรือใครที่เล่นกับมือถือคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะต้องตะแคงมือถือให้เป็นแนวนอนก่อนนะคะ ถึงจะสามารถฝึกเขียนโปรแกรมได้นะคะ แต่ถ้าใครเล่นจากคอมพิวเตอร์ก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ลองคลิกเข้าไปนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนไม่ต้องเข้าสู่ระบบนะคะ ก็นักเรียนสามารถกดดูคลิปวิดีโอก่อนเรียนก็ได้ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือนักเรียนก็กดปิดไปเลยนะคะ เดี๋ยวครูอธิบายให้เข้าใจเองนะคะ คลิกตกลงนะคะ จากข้อที่ 1 นักเรียนจะเห็นว่าเราเนี่ยเขียนโปรแกรมโดยการดูทิศนะคะ ดูทิศ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกหรือที่เป็นลูกศรนั่นเอง ส่วนข้อที่2เนี่ยเราจะเริ่มเขียนบล็อกคำสั่งโดยการมีตัวอักษรนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะต้องอ่านออกแล้ว เท่านั้นถึงจะสามารถเขียนโปรแกรมในคอร์สที่ 2 ได้นะคะสำหรับบทที่ 3 เขาวงกตนี้นะคะ มีทั้งหมด 11 ด่านด้วยกันนะคะ วิธีการเล่นนะคะ อันนี้ซึ่งครูน่าจะเคยให้นักเรียนเล่นเมื่อตอนต้นเทอมไปแล้วนะคะ ก็คือให้นกสีแดงหรือ Angry Bird ตัวนี้ใช่ไหมคะ กระโดดขึ้นมาทับหมูสีเขียวแค่นั้นเองนะคะ โดยที่ถ้ามีการหันซ้ายหันขวานักเรียนก็จะต้องหันให้ครบและมีข้อควรระวังคือห้ามโดนระเบิดนะคะ ที่เป็นกล่องลังไม้นี้นะคะมาเริ่มกันเลยก่อนที่จะเริ่มเขียนบล็อกนะคะ ดูซิว่าตำแหน่งนกสีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วจะต้องกระโดดกี่ครั้ง แล้วก็มาทับหมูสีเขียวนะคะ โดยจะต้องไม่เกิน 3 บล็อกที่เขากำหนดให้ ตอนนี้มี 1 บล็อกแล้วก็คือบล็อกตัวนี้นั่นเองเริ่มต้นนะคะเริ่มแรกนะคะ เราลากบล็อกมาแล้วให้ดูดติดกันแบบนี้นะคะ นกสีแดงจะต้องไปข้างหน้า 2 ครั้งใช่ไหมคะเสร็จแล้วให้กดรันโปรแกรมหรือเริ่มตรงนี้เลยนะคะเมื่อเราเขียนโปรแกรมสำเร็จในด่านแรกนะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้ไปต่อเลยนะคะ ด่านที่ 2 ก็จะมีเริ่มไกลขึ้นยากมากขึ้นนะคะ ครูแนะนำว่าให้นักเรียนนะคะ ค่อยๆทำไปถ้าใครนะคะลากบล็อกคำสั่งแล้วเกิดผิดพลาด นักเรียนสามารถลากบล็อกกลับมายังตำแหน่งกล่องเครื่องมือ จะเปลี่ยนเป็นรูปถังขยะให้นักเรียนทิ้งบล็อกคำสั่งไปนะคะ เอาล่ะทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนฝึกเขียนโปรแกรมด้วยตัวเองนะคะ จนจบด่านที่ 11 หลังจากนั้นมันจะรันไปบทที่ 4 นะคะ บทที่ 4 ก็คือศิลปิน แล้วก็ยังเป็นการจัดลำดับง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนเล่นแค่ 2 บทก็คือบทที่ 3 และต่อด้วยบทที่ 4 หรือใครจะคลิกดูตรงนี้ก็ได้นะคะ ข้อที่ 2 จะมี ถึงบทที่ 19 ซึ่งยากมากๆเลยนะคะ ใครไม่เชื่อลองอยู่ๆกระโดดเข้าไปเล่นบทที่ 19 เลย นักเรียนคงอาจจะแบบงงแล้วก็เขียนโปรแกรมไม่ถูก เพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มให้นักเรียนนะคะ เขียนโปรแกรมจากสิ่งที่ง่ายๆก่อนนะคะ เมื่อจบด่านที่ 11 ของบทที่ 3 มันก็จะเริ่มด่านที่ 1 ของบทที่ 4 ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนเล่นถึงด่านที่ 12 เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครใจร้อนอยากจะฝึกเล่นลูปนะคะลูปก็จะเริ่มยากขึ้นนะคะ นักเรียนก็สามารถฝึกได้ แต่ในขณะที่เล่นบทที่ 3 และบทที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนเลือกแคปหน้าจอมาให้ครู 1 ภาพ ในขณะที่ตัวเองฝึกเขียนโปรแกรมเพียงเท่านี้นะคะสำหรับภาระงานของคุณครู ใครที่ติดปัญหานะคะ ตะแคงโทรศัพท์เป็นแนวนอนแล้วยังเล่นไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าคุณครูก็เสียดายนะคะ ซึ่งจริงๆก็ แค่ตะแคงโทรศัพท์ก็จะเล่นได้ ครูไม่แน่ใจว่า โทรศัพท์อาจจะสเปคไม่มากพอหรือเปล่า หรือระบบ iOS น้อยไปหรืออะไรครูก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ครูคิดว่า อาจจะมีส่วนน้อยจริงๆที่เล่นไม่ได้ คืออาจจะแบบโทรศัพท์อาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเล่นไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้จะต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเท่านั้นถึงจะเล่นได้ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบไว้แค่บทที่ 3 และบทที่ 4 นะคะ ไว้คราวหน้าเราจะเจอกันเรื่องลูปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ